ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชันกรุงเทพ พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาแบบทดสอบมาตรฐาน คุณลักษณะวิศวกรสังคม สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศจัดขึ้น เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มาบ่มเพาะทักษะจำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แก่นักศึกษา ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม มาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีการพัฒนากระบวนการ พร้อมการปฏิบัติแบบวิจัยเชิงปฏิบัติการมาตามลำดับ เพื่อมุ่งสร้างสมรรถนะหลักแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วยทักษะการคิดเชิงเหตุผล
ระดับแรกถ้าเราไปทำเวิร์กช็อปนักศึกษาสมัยนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันถูกถอดออกมาเป็น
เห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย ทักษะการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยปราศจากข้อขัดแย้ง ระดมทรัพยากรในการแก้ปัญหา และทักษะการสร้างนวัตกรรม
มาการออกมาเป็น สิบสอง ข้อ